เนี่ย ภูเขาไฟกำลังจะปะทุขึ้นนะคะ ปะทุลงมาแล้วเนี่ย โอ้ ไหลเต็มเลย ว้าว ร้อน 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 พุ่งไฟสวยมากค่ะ สวยมากค่ะ ภูเขาไฟระเบิดแล้วค่ะ ปะทุมาแล้วค่ะ ถ่ายทอดสดนะคะ นี่ถ่ายทอดสดนะคะ ภูเขาไฟระเบิดแล้วค่ะ ว้าว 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 ปะทุแรงมากเลยเนี่ย ที่ประเทศ iceland นะคะ ขั้วโลกเหนือค่ะ รีบมาดู มาดูเลยค่ะ มาดูเลยค่ะ ภูเขาไฟกำลังระเบิดแล้วนะคะ ปะทุออกมาแล้วนะคะ เป็นลาวาสวยงามมากค่ะ ดู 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 ปะทุแรงมากเลยนะเนี่ย ไหลมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เสียงแรงมากเลย โอ้ โอเค
ตัวเองดับหรือยัง ดับไป จบ